ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ ผมพามาเบิ่งวิธีการตั้งหน่วยชัมแมนะครับผม สำหรับบางสวนนะครับ เขาสิให้ตั้งหน่วยชัมแมครับเพื่อว่าให้หน่วยมันงามนะครับถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับผมไปกันครับ ครับนี่ก็เป็น ข้างในสวนนะครับ แล้วก็เพื่อที่หาให้หาหน่วยแก่นะครับผม ไอ้ที่มันแก่ ที่พอจะตั้งได้นะครับนี่จั่งซี้ครับพอตั้งได้แล้ว นี่ครับให้หยิบตั้งขึ้นมาจั่งซี้ครับ ปกติมันสินอนอยู่จั่งซี้เนาะ นี่ครับที่มันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันสินอน นี่ครับมันสินอนอยู่จั่งซี้ เพิ่นให้หยิบขึ้นตั้งนะครับ เพื่อว่า ให้หน่วยมันถ่ายเทอากาศเนาะครับ นี่ นี่ครับอากาศมันถ่ายเทรอบหน่วยนะครับ หน่วยก็สิสีงามนะครับสีเสมอกันนะครับ นี่ครับ ตั้งจั่งซี้นะครับ วิธีตั้ง นี่ครับมันนอนอยู่จั่งซี้บ่ จับหัวมันเลยครับ จับไอ้ขวนมัน นี่ครับตั้งตรงจั่งซี้โอเคนะครับ แค่นี้แหละครับวิธีตั้งแตงชัมแม บางสวนเขาจะให้ตั้งบางสวนก็ให้ รองโฟมอยู่ก้นหน่วยอีกนะครับ อันนี้ตั้งซื่อๆครับบ่ต้องบ่ได้รองโฟมข้างล่าง บางสวนเขาจะให้รองโฟม บ่ให้ก้นมันชื้นนะครับผม ถ้าก้นชื้นมันก็สิ เป็นแบบลางเที่ยก็ เป็นรอยคราบน้ำคราบหยังนะครับผมหน่วยมันบ่งาม นี่ก็อันนี้แบบบ่ได้รองครับก็ แล้วแต่สวนใดเนาะ นะครับหาเบิ่งดีๆครับใบมัน ปกอยู่นี่ตั้งเลย นี่ครับโอเคเดี๋ยวก็งามครับที่นี่ ครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการ ตั้งหน่วยชัมแมนะครับผม ครับก็ตั้งยาวไปเลยครับผม หาต้นไม้ที่มัน เริ่มแก่เริ่มใหญ่แล้วครับผม ถ้าหน่วยเปลือกอ่อนนี่ก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวมันจะ ถึกอิหยังข่วนลายได้ ถึกเครือมันละข่วนลาย นี่ครับก็ค่อยแกะแกะเปลือกเอ้ยแกะใบออก ระวังแล้วเอาขึ้น นี่ครับง่ายๆครับผม ครับผมกับวิธีการตั้งหน่วยชัมแมครับ ตั้งเพื่ออีหยังก็ผมก็บอกไปแล้วครับก็คือ ให้อากาศมันถ่ายเทให้สีมันสวยงามนะครับบ่ให้หน่วยมันเป็นคราบน้ำคราบหยังนะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ